สวัสดีเพื่อนครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับเครื่องบิน S8C นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปอัปเดตของ S8 เช่นเคยนะครับ โดยฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับจะเป็นฟังก์ชันAir to Ground นะครับของหมวกนักบิน มัน powerful มากนะประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ เราสามารถใช้หมวกนักบินเนี่ย ในการ mark เป้านะครับ หันไปเล็งเลย เล็งที่พื้นปุ๊บแล้วก็ mark เป็นจุดทิ้งระเบิดคล้ายๆเหมือนเวลาเราล็อกเป้ากลางอากาศนั่นแหละ แล้วก็ มันสามารถใช้ synchronize นะครับกับกล้องก็ได้กับจรวด Maverick ก็ได้นะครับ ทำให้มันเชื่อมโยงได้ทั้งหมดทั้งลำนะครับอำนวยความสะดวกในการเล็งมาก โอเค เราก็ทำการเปิดโหมดนักบินเราขึ้นมานะครับ ปึ๊บโอเคทำงานแล้ว แล้วก็เข้าสู่ Air to Ground นะครับผมเลือกอันนี้เลือก MAV ไว้ แล้วก็ จอขวาผมเลือกเป็น FLIR นะครับ อันนี้คุณยังไม่เห็นอะไรใช่ไหม ที่หลักๆเนี่ยมันใช้คำสั่งSCS นะครับ ในการเลือกคำสั่งให้กับหมวกเรา ก็คือ SCS ก็คือ Sensor Control Switch นั่นแหละ นะครับ ที่ว่าเราจะเลือกจอซ้ายจอขวาจอบนจอล่างนะครับ หรือ HUD เรา อันนี้เราจะเลือก HUD นะให้ดันขึ้น กึ๊กอ่ะ HUD เราก็จะเป็นเส้นประขึ้นมาแล้วเราเล็งCCRP นะครับ ถ้าเราหันกลับไปที่ HUD มันก็ใช้ HUD เหมือนเดิม แต่ถ้าเราหันออกไปนะครับ เห็นไหม มันจะตัดไปที่หมวกให้ จากนั้น คุณก็เลือกจุดที่คุณต้องการ เช่น บ้านหลังนี้ อาคารหลังนี้นะครับ นี่ ซูมใหม่ แล้วกด depress นะครับ designate control depress ลงไปปุ๊บ นี่ mark ไปเป้าแล้ว แล้วคุณก็หันไปเลยครับ หันไปไหนก็ได้ มันจะชี้บอกตลอดนะว่า คุณเล็งอะไรอยู่นะแปลว่าเป็นจุดปะปิ๊บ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 อยู่นะครับ พอคุณหันมามันเล็งตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็คุณสามารถเลื่อนได้นะครับ โดยใช้ throttle designate นะครับ เลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาปกติเลย คือปกติถ้าคุณเลื่อน CCRP อ่ะ คุณ mark เขาเลื่อนเองอ่ะ มันยังเลื่อนได้ใช่ไหมแต่คุณไม่รู้ว่าเลือกอะไรเล็งอะไรอยู่นะครับ อันนี้คุณสามารถเลื่อนนะครับ เลือกไปได้ รู้สึก mark ข้างหลังก็ยังได้นะ กดยกเลิกกดปุ่ม Nose Wheel Steering นะครับ ปุ๊บ นี่อยู่จะเล็งไปที่สนามบิน ยัง mark ได้ โอเค แล้วยังไงต่อล่ะ โอเค ยกเลิก pilot ก่อนเนาะ เดี๋ยวตีวงนะครับ เดี๋ยวจะว่ามันยังชี้อยู่นะครับ เราจะหันกลับไป แล้วคุณเห็นว่าตอนนี้จอขวาผมอ่ะมันหันไปที่ ตัวสนามบินนะครับ จะคืนค่าให้ทุกอย่างก่อน โอเค ตอนนี้ผมยกเลิกทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณเลือกจอขวาอยู่อย่างเช่นตอนนี้เราเลือกไปที่ GP ใช่ไหม แล้วคุณเลื่อน Throttle นะครับ Senator มันก็จะเลื่อนกล้องไป คุณจะไม่เห็นว่ากล้องคุณเล็งอะไรอยู่ถูกต้องไหม แต่ว่าคุณต้องการให้กล้องอ่ะหันไปยังจุดจุดเดียวกับที่เรา mark ไว้นะครับ ก็ใช้เนี่ยหมวกเราเล็งไปเลย เอาเป็น เสาไฟตรงนี้ก็แล้วกัน กดกึกไป กล้องจะหันไปอัตโนมัตินะครับนี่จากนั้นเราก็มาคุมกล้องทีหนึ่งนะครับ ซูมเข้าซูมออก ก็คือใช้การ mark อะ mark ให้ synchronize ให้มันอุปกรณ์มันหันไปนะครับ แค่นี้คุณเลื่อนกล้องไปมานะครับ แต่ว่า cursor จะไม่เลื่อนนะครับ แต่ถ้าคุณเลื่อนไปมาแล้วกด Destinate ลงไปใหม่นะมันก็จะขยับให้นะครับ powerful มากนะครับ มีประโยชน์ แต่กดยกเลิกNode View Steering ก็คืนค่าทั้งหมดนะครับ ปุ่ม control อื่นก็เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรต่างๆ ถ้าเป็น Maverick ล่ะนะครับผมจะเล็งใหม่ก่อน อันนี้เราเลือกกล้องอยู่นะครับ มันเลย ไม่นิ่งไป อ่ะ เลือกไปที่สนามบินแล้ว ก็เลือก Maverick นะครับปุ๊บ ถ้าคุณ mark ไว้แล้วเลือก Maverick มันก็จะหันไปนะครับ พยายามเลี้ยวให้ อ่ะนี่ เล็งให้ละ คุณก็เลื่อนไปมาได้ปกตินะครับ กดยกเลิกก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลือกได้ โอเค เอาใหม่นะครับ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นสนามกากบาทไปที่เรายอดนิยมกันดีกว่า เลือกกลับไปที่ HUD เรา สนามกากบาทเล็งไป ปุ๊บไอ้นี่หันไปแล้ว แต่ว่า Maverick เราไม่หัน เรากดเลือกนะครับ กดเซนเซอร์ไปที่จอซ้ายเรา แล้วก็จะหันไปให้อัตโนมัตินะ อย่างที่คุณเห็นเนี่ย โอเคคร่าวๆประมาณนี้ <laughs> คือหลักๆอ่ะ ถ้า คุณจะใช้ mark เป้าโดยใช้ HUD ใช่ไหม คุณก็หันไปที่ HUD ถ้าคุณไม่เปิดโหมดนักบินอ่ะ มันก็ใช้ HUD เล็ง แต่ถ้าคุณเปิดนักบินปุ๊บ มันก็ใช้โหมดนักบินเรานี่แหละในการเล็งไปเลยนะครับ แต่พอ mark ไปแล้วนะครับ มันจะ mark ใหม่แบบกระโดดไม่ได้นะครับ ต้องทำการเลื่อนด้วยตัวเอง หรือนะครับ ทำการยกเลิกกดปุ่ม Nose View นะครับ แล้วก็ mark ใหม่นะครับ นี่ ปุ๊บปุ๊บแล้วกดปุ่มเซนเซอร์เอา คือเมื่อคุณ mark แล้วกดปุ่ม SCS นะครับ เลือกปุ๊บ อุปกรณ์มันจะหันไปให้ synchronize ให้อัตโนมัติเลย ซึ่งก็สะดวกดีนะ ถ้าเทียบกับ A10C คือ A10C อ่ะ คุณเลือกแล้วคุณต้องกดปุ่มไอ้ HUD switch อะไรอะค้างไปมาอีก แต่ว่า A10C มันรองรับฟังก์ชันที่มากกว่านะของ S8 จะเป็นเหมือนรวบรัดให้นะครับ นี่เอาใหม่ เล็งไปที่สามกบาทกด mark นี่กล้องหันไปแล้ว นี่ยังไม่หันก็เลือกจอ ปุ๊บหันให้ นะสะดวก แล้วก็เลือกเป้านี่ล็อกแล้ว โอเคหันไป แล้วก็ยิงไปเลยไหมนะง่าย ง่ายโห โอเคก็ประมาณนี้ครับอัปเดตนี้เพิ่มฟังก์ชันโหมดนักบินมานะครับมันไม่ทำอะไรมากหรอกมันแค่เปิดแล้วก็ ใช้คำสั่ง SCS เนี่ยแหละในการเลือกจอไปมาแค่นั้นมันก็ทำงานให้อัตโนมัติแล้ว โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับเอาเจอคลิปไปนะครับ